That was a meeting of love, let me tell you.
It is the biggest tax cuts for billionaires in American history.
Golden Dome missile defense shield to protect.
กลับเข้าสู่คนชนข่าวคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสวิวัฒน์อาจารย์สมชายสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณหมูนายครับ
ในมุมอาจารย์สมชายมองว่าร่างงบประมาณครั้งนี้ของทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายามผลักดันแล้วถึงขนาดต้องไปหารือกับสสริพับลิกันด้วยมีความสำคัญขนาดไหนครับ
อันนี้มีความสำคัญสำหรับทรัมป์เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาหาเสียงอยู่ แต่ว่าความสำคัญนี้มันมีความเสี่ยง นะครับเพราะว่าในขณะนี้เขาก็กำลังอะไรครับมีการที่จะผ่านทางด้านสภาล่างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นสภาบนแต่คิดว่าตรงเนี้ยเขาก็ทางริพับลิกันบางคนก็ยังมีความรู้สึกไม่เห็นด้วยในครั้งนี้เห็นด้วยนะครับแต่คิดว่าคงจะผ่านนะครับเพราะว่ามีการประนมประนีบางอย่างแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือว่างบประมาณตัวนี้นะครับ
อืม
คิดแล้วประมาณสามล้านล้าน
ครับ
ในสามล้านล้านนั้นจะมีสององค์ประกอบนะที่สำคัญมากองค์ประกอบหนึ่งก็คือเป็นการลดภาษีนะเงินได้นิติบุคคลเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเขาจะต่ออายุที่เขาลดมาครั้งแรกซึ่งจะหมดอายุภายในปีนี้คือลดเหลือยี่สิบเอ็ดแต่ตอนที่หาเสียงต้องการลดถึงถึงสิบห้า สองลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับรวมทั้งด้านทิปด้านต่างๆและที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าไปลดนะครับในเรื่องของอะไรครับค่าใช้จ่ายนะครับ ไปลดเพิ่มลดตัวนี้แต่ไปอะไรครับไปยกเลิกเช่นนโยบายทางด้านเกี่ยวข้องกับ เมดิเอดก็คือพวกสวัสดิการต่างๆช่วยคนที่มีปัญหาแล้วก็ไปลดเรื่องของสวัสดิการด้านต่างๆซึ่งอันนี้ก็คือเล่นงานทางด้านของกลุ่มฝ่ายซ้าย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับมันก็มีประเด็นปัญหาสองด้านด้านหนึ่งนะคนก็กลัวว่ากำลังสร้างปัญหาของเสถียรภาพทางการคลังเพราะว่างบประมาณตัวนี้สามล้านล้านเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับมีการวิเคราะห์กันว่าถ้าหากว่า ขณะนี้หนี้สาธารณะ ของอเมริกานะสูงอยู่ถ้าตามอันนี้อาจารย์ตามสองตัวเลขตัวเลขหนึ่งถ้าคุณดูใน
ครับ
Google เนี่ยจะหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ถ้าคุณดูใน Financial Times หรือดูที่เขาอ้างเองของรัฐสภาตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบแปดแต่ไม่ได้รวมสามล้านล้านเพราะฉะนั้นถ้ารวมสามล้านขึ้นไปเนี่ยครับหมายความว่าไอ้ตัวการขาดดุลงบประมาณจะเพิ่มขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแล้วถ้าไปถึงกว่านั้นอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญกับสองที่ชัวร์ๆก็คือว่าการขาดดุลงบประมาณตอนนี้
หือ ครับ ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกหน่อยถ้าเพิ่มตัวนี้จะไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ งบประมาณขาดดุลไม่ควรสามเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีคนไม่เห็นด้วยไม่ต้องพูดถึงพวกเดโมแครตที่ไม่เห็นด้วยหรือรีพับลิกันบางคนเพราะกลัวว่าอเมริกากำลังอยู่ในช่วงของความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่เขาเรียกว่ากำลังอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าหน้าผาแห่งความมั่นคง
อื้อฮื อ
คลิปคลิปเพราะว่าไอ้ตัวทั้งสองตัวนี้มันสูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าคนนะเราสังเกตดูมีการทิ้งพันธบัตรพันธบัตรของอเมริกาซึ่งโดยปกติพันธบัตรอเมริกาสิบปีกับสามสิบปีเนี่ยเปรียบเหมือนกับ safe haven เวลามีวิกฤตตกใจแต่พอทรัมป์เล่นงานทางด้านเกี่ยวข้องกับสงครามการค้าปรากฏว่าไงครับคนทิ้ง ปรากฏผลตอบแทนพันธบัตรพุ่งสูงขึ้นราคาพันธบัตรลดลงนะครับขึ้นไปถึงสี่ขึ้นไปถึงห้าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่คนกลัวว่าเฮ้ยคนกำลังไม่ไว้ใจและอันนี้สำคัญมากยิ่งไปเพิ่มอีกสามล้านถ้าเกิดตัวเนี้ยนะไปสร้างความไม่ไว้วางใจมากขึ้นนั่นก็หมายความว่าอเมริกาจะปัญหาอย่าลืมว่ามุดดี้มีการลดเรตติ้งลงแล้ว
อืม ครับ
ลดนะจาก triple A มาเป็นสอง เอ บวกอันนี้นั่นหมายความว่าคนที่จะมาซื้อพันธบัตรเนี่ยจะต้องการผลตอบแทนสูงขึ้นนั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายในการที่ก่อหนี้ของอเมริกาสูงขึ้นแต่ที่สำคัญก็คือจำนวนหนึ่งถ้าอาจจะไม่ไว้ใจอันนี้คือสิ่งที่อันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจอเมริกาแต่ทรัมป์ต้องการที่จะได้คะแนนเสียงเพราะว่าสัญญาประชาคมและนี่คนก็กล่าวว่าไปช่วยคนไปช่วยคนรวยลดภาษีนี้แต่ไปเล่นงานคนจนอันนี้ก็มีผลมีมีสิ่งที่มาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นบอกได้ว่าไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวข้อเสนออันเนี้ยเป็นข้อเสนอที่ทรัมป์ต้องการที่จะรักษาพูดง่ายคะแนนเสียงแต่ก็มีส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าภยันตรายที่ต้องคำนึงถึงเรื่องเสถียรภาพการคลัง
ครับ ครับ
ในช่วงที่มีช่วงความไม่แน่นอนต่อสงครามการค้าที่ยังไม่แน่นอนอยู่แต่ส่วนหนึ่งก็ไปเล่นงานคนที่เรียกว่ายากไร้ที่ได้ผลประโยชน์อันนี้ไปตัดไอ้พวกนี้ลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของไอ้ตัวตัวตัวไอ้งบประมาณที่เขากำลังขอเสนอจากสภาล่างและต่อไปก็คงไปที่สภาบนครับ
ครับ ถ้าเกิดอ่านใจทรัมป์กับทีมงานดูแล้ว ด้านหนึ่งแม้ว่ารายได้จากการจัดเก็บภาษีจะลดลง จากการลดภาษีทั้งนิติบุคคลบุคคลธรรมดา แต่ทรัมป์เองก็ลดรายจ่ายด้วยการลดงบด้านเมดิเคดลงสวัสดิการลง แล้วอาจจะไปเพิ่มรายได้จากการจัดเก็บภาษีศุลกากร แล้วว่าทางด้านของภาษีตอบโต้ด้วย ตรงนี้มันไม่สมดุลกันใช่ไหมอาจารย์ครับ ก็ยังขาดดุลหายไปเยอะกว่าที่เก็บเข้ามาได้อยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์วิเคราะห์ไว้ นะครับบางคนวิเคราะห์ไปถึงนู่น สี่จุดห้า ล้านล้านเพราะว่าหนึ่งไอ้ตัวงบประมาณนะไอ้งบประมาณเนี่ยนะครับที่เขาเอามาเนี่ยเรื่องของ
โอ้โห ครับ
tariff อ่ะมันลดลงเพราะยังไงก็ลดลงสองที่สำคัญก็คือว่า เรื่องของอะไรครับเรื่องของเงินเฟ้อจะสูงขึ้นเพราะเงินเฟ้อสูงขึ้นเพราะอะไรครับเรื่องที่คุณไป เพิ่มเขาเรียกว่ารายรับด้วยการลดภาษีให้กับคนรวยนะครับเรื่องภาษีทางด้านของคนนี้ด้านหนึ่งก็คือเกิด
ครับ
demand เพิ่มขึ้นแต่ด้านหนึ่งมันไปมีปัญหาเรื่อง supply supply คือคนสินค้าสูงขึ้นพอสินค้าสูงขึ้นเข้าไปในประเทศก็น้อยลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเงินเฟ้ออันนี้คนกลัวแต่ที่คนกลัวมากที่สุดคือคนไม่ไว้ใจเรื่องของดอกเบี้ยไอ้ไม่ไว้ใจในเรื่องพันธบัตรแล้วก็ไม่ไว้ใจในเรื่องของอะไรครับค่าดอลลาร์ซึ่งอันนี้จะสั่นคลอนกับเรื่องของเสถียรภาพขึ้นมาด้วยเลยครับแต่ว่าทรัมป์ยังคิดว่าได้จาก
อืม ครับ
tariff บวกกับ มีคนมาลงทุนเยอะบวกกับอาศัยอะไรอีลอนมัสก์เรื่องของดอชมีการตัดรายจ่ายกันเยอะแยะไม่บอกฮะแต่พวกนี้ดูแล้วมันไม่พอเพราะนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ทรัมป์คิดว่ามันพออันนี้ก็ว่าแล้วแต่แต่แต่ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของเสถียรภาพการคลังในช่วงที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวจะเห็นได้ชัดว่าทางด้านของอะไรครับในตัวเรตติ้งเนี่ยมีการลดลำดับเป็นเครื่องเตือนและล่าสุด
อืม ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ ยังมาเตือนเลยว่าที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วนะ ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาเตือนเมื่อวานนี้เองครับ
โอ้โหแล้วแบบนี้ทรัมป์เขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอยู่ในมือบ้างถ้าหากว่าในที่สุดถึงจุดที่เขาไม่มีทางเลือกแล้วแล้วมีความจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหาการขาดดุลงบประมาณกับหนี้สาธารณะเขาจะทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
วันนี้เขาก็เชื่อเขาเชื่อว่าเขาจะอะไรครับเก็บในพวกภาษีหรือเก็บอะไรได้ในระดับหนึ่งมีการลดค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ว่าอย่าลืมนะในทางทางการเมืองเนี่ยในแง่เศรษฐศาสตร์ตามทฤษฎีในเป้าหมายเศรษฐศาสตร์คือเติบโตสองเสถียรภาพและข้อสามคือกระจายรายได้ถ้าทำได้ทั้งหมดเยี่ยมหมดแต่ในทางความเป็นจริงถึงจุดจุดหนึ่งต้องคิดถึงเสถียรภาพกับการเติบโตเพราะฉะนั้นในประเทศหลายประเทศนะที่มันเกิดปัญหาไปเน้นเรื่องของการเติบโตเพราะหาเสียงไปสร้างเสถียรภาพเพราะอเมริกาตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของของของการก็ดีเลม่าคือช่วงของอันตรายครับว่าเขากำลังเน้นตรงไหนกำลังเน้นเรื่องของการเติบโตเพื่อเอาใจฐานเสียงบนความเสี่ยงอันนี้นะครับตอบไม่ได้เพราะว่าคนที่มองแบบนี้มักจะมองด้านบวกแต่ว่าในทางเป็นความจริงมันมีลักษณะที่มันมีความเสี่ยงที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทรัมป์กำลังตัดสินใจบนเขาเรียกว่าอะไรครับสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะครับสำหรับอเมริกาเป็นพอสมควรสะสมเรื่องของหนี้สาธารณะมาถึงตอนนี้นะถ้าคุณดูจาก
อืม อืม
Google เนี่ยน่าตกใจไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่ยังไงก็ตามตอนนี้ยังไงก็ตามไอ้ตัวเรื่องของอะไรหนี้สาธารณะกำลังเกินเลยจาก
ครับ
จี ดี พี ของอเมริกาแล้วครับ
โอ้แล้วแบบนี้มันจะเป็นมีผลต่อทิศทางการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศไหมจะมีการเปลี่ยนทิศทางไหมอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ผมขอเรียนครับทิศทางการเปลี่ยนเนี่ยเกิดขึ้นแน่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพันธบัตรจะไม่ใช่เป็นแค่ชั่วคราวนะครับตอนนี้คนจะไม่ไว้ใจเรื่องของอเมริกาแล้วเพราะไม่ไว้ใจเรื่องของนโยบายของอเมริกาทั้งด้านความมั่นคงด้านของการค้าเพราะฉะนั้นก็จะลดความเสี่ยงนะลดความเสี่ยงในลักษณะหนึ่งก็คือลดเรื่องของอะไรครับเรื่องของการถือครองดอลลาร์ในเงินสำรองกับอันที่สองจะลดความเสี่ยงก็คืออะไรครับพยายามที่จะเรียกว่าหาทางอื่นเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอันหนึ่งก็คือจะมาซื้อเรื่องพันธบัตรนะของอเมริกาสิบปีเนี่ยนะในลักษณะที่พูดง่ายลดน้อยลงซึ่งอันนี้จะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยหรือผลตอบแทนสูงขึ้นและยิ่ง
โอ้โฮ ครับ อืม
ถ้าหากมันมีปัญหาเรื่องเอ่อเรื่องที่ไอ้ตัวงบประมาณตัวเนี้ยเสถียรภาพตัวนี้จะเป็นตัวปัญหาสร้างปัญหาให้กับดอลลาร์ขึ้นมาได้เลยเพราะในนี้อาจจะบอกได้ว่ามันกำลังเกิดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่มันมีบางคนนะมีการแนะนำถึงขั้นบอกว่าเฮ้ยนะครับเอ่ออันนี้ฟังหูไว้หูเป็นแนวคิดของที่ปรึกษาของ
ครับ
ในในเขาเรียกว่ามาร์คอาลาโกมาร์คอาลาโกเนี่ยเป็นที่ปรึกษาในบ้านของเขาว่าจะทำลักษณะหนึ่งให้ให้ดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนตัวลงนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนอะไรครับเพื่อที่จะให้เปลี่ยนค่าดอลลาร์อ่อนตัวลงจะได้มีความสามารถในการแข่งขันนะครับแต่ขณะเดียวกันนะฮะเหมือนกับว่าจะทำแบบข้อตกลงปลาซ่าที่ทำให้ค่าเงินเยนมันแข็งขึ้นอย่างอื่นลงเพราะว่าเขาจะได้นั่นแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของง่ายถึงกับมีการบอกว่าจะใช้วิธีด้วยวิธีนี้ให้คนมาซื้อพวกนี้น้อยลงในระยะสั้นแต่จะออกแค่
อืม อืม
zero coupon century bond คือเป็นร้อยปีไม่มี zero ถ้ามีการหันเหให้คนเหล่านี้มาซื้ออันนี้ก็เป็นช่วยทำให้อะไรครับความต้องการดอลลาร์ที่มันแข็งขึ้นเนี่ยมันก็ลดลงอันนี้เป็นตัวช่วยแต่จริงๆแล้วเขาคงจะโอกาสจะทำยากมากเพราะวันนี้คุณจะบีบให้คนมาซื้อเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความยิ่งใหญ่ของอเมริกาคนที่เคยเกรงอเมริกาลดลงไปอย่างมหาศาลอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่มีการพูดในลักษณะลับๆกันแล้วกันแต่ไม่ใช่ลับมันมีการเปิดเผยแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้พูดออกมาเป็นทางการนะครับนั่นเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
โอ้โฮ ครับ อืม ครับ ครับ แต่ว่าความเสี่ยงนี้มันก็ไม่ได้จำกัดวงแค่สหรัฐด้วยเนี่ยสิครับอาจารย์เพราะว่าการส่งผ่านเรื่องของเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็ไปทำให้ค่าเงินสกุลอื่นๆที่เปรียบเทียบด้วยแข็งค่าขึ้นมากวันนี้เงินบาทแล้วก็แข็งค่าขึ้นมากเลยนะครับสามสิบสองบาทหกสิบกว่าสตางค์แล้วอาจารย์มองว่าจะไปกระทบกับเศรษฐกิจประเทศอื่นยังไงบ้างไหมครับ
ก็อย่างที่ว่าครับพอคนไม่วางใจในเรื่องของ มาตรการของอเมริกานะครับดอลลาร์มันก็อ่อนตัวลงสิ พออ่อนตัวลงค่าต่างๆก็แข็งตัวขึ้นไงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญญาณของอะไรครับสัญญาณที่บอกถึงอันตรายในส่วนหนึ่งว่าคนชักจะไม่ไว้ใจอเมริกาทีนี้ไม่อันตรายประเทศอื่นกระทบยังไงบ้างแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็แล้วแต่ครับบางประเทศก็พยายามป้องกันไม่ให้ค่าเงินตัวเองนะแข็งเกินไปก็มีการแทรกแซงในระดับหนึ่งนะครับบางประเทศอาจจะเรียกว่าก็อะไรครับหาทางแต่อย่างน้อยที่สุดก็พยายามที่จะอะไรครับหาทางที่จะไม่ให้มันเกิดการผันผวนสูงในระดับหนึ่งอันนี้คืออย่างเก่งแต่ที่สองสิ่งที่ทุกประเทศกำลังเตรียมการอยู่ก็คือว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงมีการเตรียมการในลักษณะว่าเฮ้ยจะเผชิญกับเรื่องความไม่แน่นอนของสงครามการค้าซึ่งยังไม่จบวันนี้จะยังไงบ้างอันนี้ประเด็นที่สองที่กำลังเกิดขึ้นกับประเด็นที่สามที่เราไม่เคยได้เจอกันในข่าวของเรา
อืม ครับ อืม อืมครับ
คนอย่างบางประเทศเนี่ยกำลังคิดแล้วครับว่าโลกมันกำลังเกิดปัญหาเรื่องของความเสี่ยงของด้านความมั่นคง
ครับ
สหภาพยุโรปกำลังเจอปัญหานโยบายทรัมป์เนี่ยเท่ากับเป็นการ เหมือนกับจะมีการทอดทิ้งทางด้านยูเครนซึ่งจะสร้างปัญหาให้กลุ่มประเทศสหภาพยุโรปต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเพราะไว้ใจอเมริกาในด้านความมั่นคงเรื่องของมาตราห้าไม่ได้เพิ่มค่าใช้จ่ายทางทหารน่ะอย่างมโหฬารซึ่งไปกระทบกับเรื่องของการคลังและญี่ปุ่นกับเกาหลีกับอีกหลายประเทศผมจะไม่แปลกใจเลยจะไม่วางใจอเมริกาว่าจะปกป้องได้ป้องปกป้องไม่ได้กลุ่มประเทศเหล่านี้จะต้องเพิ่มงบประมาณในด้านการลงทุนอย่างเกาหลีกับทางด้านญี่ปุ่นถ้ามองว่า
อืม
สิ่งที่จะตกอยู่ในด้านของยูเครนนั้นอเมริกามีการทอดทิ้งซึ่งขณะนี้ยังไม่ชัดนะครับต้องรอดูให้ชัดว่าถ้าจะมีการทอดทิ้งปล่อยให้ทางด้านของสหภาพยุโรปต้องมาในกรณีความไม่ไว้วางใจต่ออเมริกาจะหมายถึงการเพิ่มงบประมาณทหารเพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ไปกระทบกับงบประมาณทหารอยู่ในสหภาพยุโรปเนี่ยงบประมาณทหารขณะเดียวกันหนี้สาธารณะนะครับของบางประเทศก็สูงอย่างของของฝรั่งเศสร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์การขาดดุลงบประมาณเพราะฉะนั้นนี่ก็โยงกันไปหมดเลยเรื่องนโยบายทรัมป์เกี่ยวข้องความมั่นคงไปกระทบกับความมั่นคงไปกระทบกับเรื่องของเสถียรภาพทางการคลังไปกระทบกับเรื่องการเงินอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมองเป็นองค์รวมครับ
โอ้โฮ ครับ ครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งบิตคอยน์อาจารย์ครับ ทำลายสถิติ แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ด้วย มองยังไงบ้างอาจารย์ครับ
อันนี้ไม่แปลกใจเลยเพราะก่อนหน้านี้เวลามีความเสี่ยงเราซื้ออะไรเราซื้อทองแล้วก็ทีนี้ซื้ออะไรครับซื้อพันธบัตร
ทองคำ <laughs> ครับ
ตอนนี้คนมีความรู้สึกว่าพันธบัตรอเมริกาเอามาเป็น safe haven ไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะทองก็เริ่มขึ้นสูงต่ออีกตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือบิตคอยน์ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับคนมีความบอกว่ามันคือเครื่องมือในการรักษาก็เรียกว่าคุณค่าของความไม่มั่นคงคนเริ่มให้ความสำคัญกับบิตคอยน์มากขึ้นบิตคอยน์ก็เลยทำสถิติเลยครับอย่าลืมว่าทองสองสามวันนี้จะขึ้นก็มาจากเหตุผลเรื่องของไอ้ตัวนโยบายทางด้านการคลังนโยบายงบประมาณของทรัมป์ที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ด้วยครับ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ วันนี้กราบขอบคุณอาจารย์สมชายมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับ
จับตาดูต่อไปคุณผู้ชมครับ ว่าความผันผวนของสินทรัพย์ต่างๆเหล่านี้จะเดินหน้าไปอีกยาวนานขนาดไหน หรือทรัมป์จะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายหรือไม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ